มา
ไป
กลัวแล้วอ่ะ ลงไลฟ์แล้วได้ไหมอ่ะ
ยัง ยังไม่จะเข้าเลย
<laughs> ยังไม่เริ่มเลยใจเย็นนะโอเคครับโอ้ใจเย็นโอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ใจเย็น
เรามี เรามีเทอร์โมมิเตอร์
อย่าเอาหัวจุ่มกันดิเอ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยเราลองลองเราลองแบบหัว
อืม จุ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ๆๆ ย่อได้ ๆ อืม
ก้ม เงยหน้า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 เงย
นี่ ๆ ๆๆ
เพิ่งน่ากลัวกว่าผีอะดูดิดูหลังดิ
<laughs>
เดี๋ยวดูดิโอ้ โอ
เงิบ
้ เฮ้ยแต่ว่าตั้งแต่มันปรับแสงปรับอะไรมาใหม่อ่ะน่ากลัวอยู่นะเดี๋ยวเราไป
Oh my god
เดี๋ยวเราไปเปิด
เปิดไฟ
เดี๋ยวเราไปเปิดไฟกันตู้ไฟอยู่ไหนวะไม่ได้อยู่ข้างล่างอ่ะน่าจะอยู่ลงรถมั้ง
กำลังหาหมีอยู่
หาหมีเหรออ่า teddy bear หาหมี teddy bear แน่นอน
ใช่ หาหมี
เอออุ้ยสาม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  อี เอ็มเอฟสาม
อันนี้ อีเอ็ม เอฟ เหรอ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ไปเลยแล้วกันนะผมออกก่อนแล้วเจอกันนะครับ
กลาง เดี๋ยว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 
อันนี้ไลฟ์แล้วเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป็นไรแล้ว
เมื่อกี้เห็นพี่เขายืนอยู่ข้างในนี้มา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 
อ๋อ อย่างงี้นี่เองถ่ายเลย
อุ้ยมี ghost orb มี ghost orb มี ghost orb
อ้าว จัดไปสิครับ รอยวัยรุ่น
เฮ้ยมี ghost orb อุ้ยผี easy easy อยู่ easy อยู่เออ
เอาเกลือไป ลุย
Hello I'm friendly are you Hello อุ้ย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 อยู่ไหนเอาเอาโดนกูโดนโอ้โห
เฮ้ย ใช่เหรอ?
ใช่สิ
อ๋อ
เอา
เหี้ย เดี๋ยวนะ ล่านิดเดียวเองนะน่ะ
กูตายเลย ให้ตายเหอะคุยด้วยไม่คุยจับบีบคอเลย
Hey yo what the fuck เอาไป เฮ้ย
อะไรอะ
ตอบ ตอบ
ตอบเหรอ
ตอบ เมื่อกี้ผมได้ยิน Hello อยู่
โอ้ยถามมันให้หน่อยว่าหักคอเราทำไม
มึงหักคอเขาทำไมล่ะ
ถามเลยฮะ How old are you เออนั่นแหละคิวมาตอบตอบคิวมานี่จบเลย
เอาดิเดินไป
<laughs> กลับบ้าน <laughs> ได้โปรด
เอาล่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปุ๊บ เอเลลิน
อ่าไหนคือจะต้อง flashlight เอ่ย
เอ่อ พี่ พี่อ่านเถอะ
อะอันไหน
ที่เหลือ
รุส รุสชลิน รุสชลินชักชักลิน ฟัก
Sanity ไว้หรือเปล่า ผมไม่รู้เลย
เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะกระบอกน้ำสีแดง
อุ้ยกระบอกน้ำสีแดงนี่มันกระบอกน้ำมหัศจรรย์บุ๊กโอ้โหใครเข้าห้องน้ำแล้วเขาไม่ล้างวะเนี่ยดูโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย อ้าว แล้วพี่ไม่เปิดเครื่องปั่นไฟกันน่ะ
ไหนดูดิ
ฮะไหนเครื่องปั่นไฟ
อ๋อ
โอ้ยสว่างเลยอ่ะ โอ้ยเฮ้ยไอ้คิวตกใจหมดเลยโอ้โห
มันหนาว
ไอ้บุ๊กไอ้
มันหนาว
เออ
บุ๊กไอ้เด็ก
เพื่อน
หนาวอ๋อแค่หนาว
เวร
มันหนาว
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หมาจริง <chuckles>
หมาจริงหมาเลย
เต็นท์เต็นท์เต็นท์มันอยู่ตรงเต็นท์เต็นท์
เต็นเต็นแดงเต็นแดงเต็นแดง เฮ้ยสองสอง
ตรงแคมป์
เนี่ยผมว่าตรงนี้พี่
ตรงแคมป์
หรอ
อุณหภูมิมันลง อุณหภูมิมันลงตรงเนี้ย อุณหภูมิอะ หน้าเครื่องปั่นไฟ มึงเอาหน้าจุ่มเครื่องปั่นไฟเหรอ
ผีเอา
อา
นี่มัน
จุ่มหน้าเครื่อง
พี่อยู่ไหน
monster
ปั่นไฟ
พี่เอา พี่เอา พี่เอาอุณหภูมิไปดูไป <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยล่าล่ามันล่า
ไหนไหน
เอาแล้วกูต้องไปตรงไหนอ่ะ
ว้าเดี๋ยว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 กูกูกู
แล้วกูต้องไปตรงไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจุกเอากูโดนอีกแล้วเอา
เอา แมว
เอากูอีกแล้วเหรอ
ตายต่อหน้า
แมวมึงตายแล้วเหรอเพื่อน
กูกูอีกแล้ว
ตายศพเลย <chuckles>
ตัวโดนตลอดไป
How are you? Get outside.
แฟนกันไม่ได้อย่างฉัน
มึงออกมาสักทีสิอีผีอีเวร
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็หันแล้ว
ด่า ด่าผี ด่าผีตอนเนี้ย
ด่าผีโอ้ เฮ้ย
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 เอา
อุ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอ๋อเป็นน้องเป็นแบบว่า
ไปเลย เออ อุ้ยน้อง
อ๋อน้องน้องเขาแบบว่า
น้องไอ้นี่เดินมาน้อง เอาแล้วเอาแล้วจุกจุกจุกกันไอ้บุ๊กตายไอ้บุ๊กไอ้บุ๊ก
เขา กูเวนกูโดนนะที่ เอ้ย
ไอ้บุ๊กเรียบร้อย เหลือนักเรียนอีกแล้วอะ
อะไรครับเนี่ย กูอีกแล้ว
คือ
อย่าแก้ปวดให้น้องด่วนๆเลยฮะไม่ไหวจริงมาแบบว่าหลัง
เชื่อพี่
แล้ว
หักมาขนาดนั้นนะเราว่าไม่ไหวจริงนะรู้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราไปนี่กันไหม
พร้อม
เราไปไปยืนนะใกล้ๆต้นไม้ดีกว่านะอย่างน้อยต้นไม้ก็
ไปไหน
มีอุ้ย
Oh my god กูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ <laughs>
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยเธอนี้ยืนตรงเธอนี้ยืนตรงยืนตรงไปแล้วไปอุ้ยเธอยังเร็วอ่ะ
ลาก่อนชีวิตนี้เฮือ
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
<chuckles> อะไร อะไร
ประตู ประตูดีดใส่หน้าอ้าวโห
แล้วพี่ไปกดเปิดทำไม
ไม่เห็นมันล็อกไงก็เลยลองกดดูว่าเปิดได้ไหม
แต่ไม่ถึง
อุ้ย
ของจริง อันนี้ของจริง
อุ้ยกูออกจากบ้านทัน กูออกจากบ้านทัน
ไม่ พี่ที่ชั้น
เฮ้ย
สาม มันมีของอะไรแปลก ๆ เปล่า พี่หาให้หน่อยสิ
เอาไม่มีนะไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไม่มี พี่พี่เช็คหมดแล้วพี่เช็คหมดแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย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 กูเห็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โกดิเวนโกดิเวนไอ้คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมเมื่อกี้มันถือขวานคุณเห็นใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นดิ
พี่อยู่ใน พี่อยู่ในห้องน้ำชั้น สอง ครับ
ไม่ผีอยู่ในห้องนอน
ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำชั้น สอง
ห้องนอนเชื่อกูดิ
ตรงบันไดอะ ตรงบันไดอะ พี่ พี่เดินเข้ามาก่อน พี่เดินเข้ามาก่อน
บันไดมีตั้งหลายอันน้อง
บันไดที่ขึ้นมาชั้น สอง เนี่ย แล้วพี่ก็เลี้ยวเข้าห้องน้ำเนี่ย ตรงประตูด้านหน้าสุดอะ
อ๋อเนี่ย
ไม่ได้กูเปิดอยู่
เออพี่เลี้ยวเข้าไป
เหรอ
เห็นแล้ว เห็นอะไรไหม? <chuckles>
อ๋อ โอเค
แอตายอย่างสุภาพ
อะไร
<chuckles>
อาจารย์ครับอาจารย์ครับผมว่าผมเจอ ผมเจอศพลูกศิษย์ครับอาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอา thermal ไปคืนก่อนนะแล้วเดี๋ยวกูมา
อันนี้ เอาไปคืนไหน
เอาไปคืนที่รถเอ้าล็อก
เอา
อา ชิปฮั่น
เอา
ไม่ได้หา แต่มันล็อก
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยอ๋อ ผี ผีออกจากห้องนอน อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปชั้น หนึ่ง มันกำลังจะลงไปชั้น หนึ่ง มันเดินมา มันเป๊ก มันแบกเป้ เดี๋ยวก่อนนะ
เหี้ยโดนกู โอ้โห
เรียบร้อย โอ้โฮ ศพไม่สวย <chuckles>
โอ้โหถือขวานด้วยบุ๊กเหลือมึงแล้ว
วิญญาณพี่อยู่ไหนอะ?
อยู่นี่ อยู่มุมห้อง
สวัสดี <chuckles>
อุ้ยท่าสวยมาก
ไม่ ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
เรา เราจะตั้งชื่อคดีนี้ว่า คดีฆาตกรรมหมกห้องน้ำ
เออฮะ
เอ่อ I want to speak to you
เฮ้ย
อ๋อ แล้วกูตาย
ฮะตายเลยเหรอ
แล้วพี่ไม่หนีอะ
เอ้า
ไม่คือ
เอ้า
คือกูจะหนีแหละแต่กูคิดว่า กูยืนดีกว่าเพราะว่ากูยืนหน้าประตู
อ๋อ คือ คือจะบอกว่า
ยอม
ไปก็ทรมานเลย
จำนน
หนีไปก็ทรมานใช่ไหม <chuckles>
อุ้ย
<giggles>
ตกใจกูตกใจ
แหงนหน้า แหง
โอ้โห
เราเล่นเกมผี อะไรวะเนี่ย
เกมผีที่ไม่ได้กลัวผีกลัวกันเองเนี่ย
ค่ะ
เฮ้ย
ของต้องสาปเหรอ
เราเจอของต้องสาปแล้วว่ะ
พี่เจออะไร พี่เจออะไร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 อยู่นี่อยู่นี่ของต้องสาปอยู่นี่
ไหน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 
นี่นี่มันมันตะพศักดิ์สิทธิ์
เอาฟาดหน้ามึงอะบุ๊ก ไอเด็กเวน
เอา spirit box กับอะไรเอา spirit box กับอะไรเอาสปิริต
เอาสลิปผลิตปฏิได้ได้ไม่ได้ได้ดีกล้อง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 
พี่
อุ้ยอุ้ยตกใจตกใจ
พี่
ไม่
จะตกใจอะไร
พี่ ไม่พี่เต็มหูกูเลย โอ้ นี่นี่แม่งก็ กูไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเลยตอนนี้
โอ้ โอ้ พี่ quest สาม อย่างที่เราต้องทำวันนี้คืออะไรรู้ไหม
คือ
Sanity ลดเหลือ ยี่สิบห้า ทั้งทีม
โอ
ได้ดิ
้
ได้ดิเอเวอเรสต์ไม่เอเวอเรสต์ยี่ห้าเราสามสิบบางคนก็ได้อะไรเงี้ยอาจจะแบบลดแบบว่า
ใช่ ๆก็ประมาณนั้นไงแบบว่าแต่ทีมรวมอะ
เฉลี่ยเฉลี่ยกัน
ทีมรวมต้อง ยี่สิบห้า
อ่าใช่
Detect Detect Ghost Detect Ghost ที่ Motion Sensor แล้วก็ Parabolic
ไปเอามาเลย
ทำไมต้อง
คืออะไรวะ
โอ้ยกูตกใจคนนี่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรแถบ อะไรแถบ อะไร แถบ
โอ้ยเดี๋ยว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 อะไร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 เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงอาจารย์โยดาลอยไปเลยอะ
มันบอกว่า
It's trap <chuckles>
มันมันไม่ล่าก็ไม่น่าใช่แม่ปะ
อะไร
โอ้ยมันล่ากูแล้ว
อุ้ยแป๊บนึง
โทษนะ อันนี้ อันนี้ Naruto เหรอ?
ทำไมอ่ะใครใครทำอะไร
ชี ชีเซโดเซ
ไหนมาดูซิ
ไหนไหนไหน
ฟีดไหมดูนะ โอ้ยมึงก้มนึกกูมองไม่เห็นอ่ะมาบอกกูด้วย
เฮ้ยลบห้าลบห้าต่ำกว่าศูนย์ต่ำกว่าศูนย์
จริงปะ
ต่ำกว่าศูนย์
ออก
กลับบ้าน
ออกกลับบ้านเฮ้ยผีตัวแรกที่เราทายถูก
ออโย
เออเรียว
ใช่หลังจากที่เราลดความ โพรเฟสชันนัล ลงมา <chuckles>
และเราจะทำ challenge ไหมอ่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ทำปะ
เออ ได้นะ
ไปดิทำดิ
ทำเนี่ย ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเออบุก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 บุ
ยังยังไม่ล่า ยังไม่ ยังไม่ล่า ยังไม่ล่ายังไม่ล่า
กรูกัน
โถ ใจเย็น ๆ
กรูกันออกมาหมดเลยเมื่อกี้ Show yourself
Show yourself
โอ้ยวิวไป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 ได้ทุกผ่านแล้วผ่านแล้ว Show yourself ฟึบ parabolic parabolic เสร็จได้เลยอะเมื่อกี้
เหลือ sanity
นี่ไปเหลือ sanity เราก็ไปนั่งในห้องกัน
เราเข้าไปเผา เราเข้าไปเผา sanity กันเล่น ๆ อืม ผมแนะนำ ผมแนะนำที่ ที่เผา
ใคร
มานี่มา พี่มานี่มามานี่มา
ใครมันพูดใครมันเป็นอะไรวะนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ศูนย์บรรเทาทุกข์ผี พี่อย่าขำสิ
ศูนย์บรรเทาทุกผีในวันนี้
พี่อย่าขำสิ ผมอุตส่าห์เก็บทรง เอาใหม่ ๆ
เอา
เอ้า
กูเผาทัน
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณมาก วิ่งออกเลย
วิ่งวิ่งออกออกออกจากที่นี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 โอ้โหโอ้ยเกือบโอ้ยนั่งเผา
กู
sanity กันยังห้าสิบอยู่โอ้โหเผาต่อเผาใหม่
โอ้โฮ My God กูต้องกลับไป ประเด็น ไม่ ประเด็น คืออะไรรู้ไหม ผมบอกว่า อ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศูนย์บรรเทาทุกข์ผี ผีมันมา
เออผีมาเลยอ่ะ
ไม่เกิด
เฮ้ย
กูกดผิด
ไอ้บุ๊กมึงเผาแล้วเหรอไอ้บุ๊ก
เฮ้ย
เดี๋ยว
เมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
เหมือนเสียงเท้ากำลังมา
อ้าวโถโอ้โฮ
อุ้ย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 
หูข้างหูกูเลย
ตกใจ
เอา sound ประกอบ sound ประกอบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว ๆ ๆ
มีปะมีปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะ
เออ ไม่มีๆ
ขน
ๆ
ขนกูลุกว่ะขนกูลุกว่ะ
อ๋อคือกลัวแหละ
ไม่ปวดขี้
เยี่ยมยอดจริงๆ
มึงไฟแช็กกูจะหมดแล้วอ่ะมีปะเฮ้ยไม่ขีดกูจะหมดแล้ว
ไม่มีกูมีกูพกกูพกไฟฉายมา
เฮ้ยไอ้น้องพี่ขอพี่ขอไม่ขีดดิไม่ขีดพี่จะหมดแล้วอ่ะ
มึงอย่าจุดเล่นเดี๋ยวไม่มีจุดทูบใจเย็นโอ้โห
เฮ้ย อะ ไป ๆ ๆ ๆ ทุกคน
ไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้
กดอีเวนต์คือโอ้โห
ยโอ้ยออกออกออก
โอ้
โอ้
ตอนนั้น
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย นี่แหละของจริงอันนี้ของจริงอันนี้ของจริง
เฮ้ยหันอันนี้หัน อันนี้หันอยู่ไหนวะ
ใคร
อุ้ยมาแล้วมาแล้วเอา
รอก่อนอ้าวใครตอบกูด้วยวะ
เอาใคร
กูปะวะ
อุ้ย อะน้อง
อ้าว อ้าว
ไม่ ไม
แป๊บหนึ่งผมจุดธูปแล้วนะ
่
ผมจุดธูปแล้ว
เออไม่ไม่ไปไม่รู้ <laughs> ไม่รู้กูไปละไม่รู้ไม่รู้กูไปละ
ทำไมมันเอากู
ขอโทษเอาบันได
หุย อุจาบอดอุจาบอด
จาเหรอ ถ่ายเลย
เดี๋ยวไม่มีกล้องอยากเล่นอ่ะ
หน้าห้องน้ำจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 กดผิด
ถามเลย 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 ถามไปเลย
เอ่อกดตัว V ใช่ไหม Where are you
ถ่ายรูป พี่ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยัง
ยังไม่เอากล้องมาเดี๋ยวเรากล้อง
H A ฮอ
กระดานโกจาอยู่ไหนอะ
ฮอก
กระดานอยู่ไหนพี่กระดานอยู่
ฮอลเวย์ฮอลเวย์เปล่า
ฮอ เออน่าจะ hallway นะน่าจะ
เอ
hallway
ไม่ กระดานกระดานพี่อยู่ไหนตอนเนี้ย
ห้องอยู่ไหน
กระดานอยู่ในห้องอ่าตรงลงรถอ่ะมีมีมีกระดานอยู่
โอ้โหแล้วกล้อง
เมื่อกี้มันบอกว่าพี่ถามไปว่า where are you อ่ะแล้วมันบอกว่า hallway อ่ะ hallway คือตรงไหนนะ
ถ้า เอชอี
เฮ้ย
ก็
ฮอลเวย์ เฮ้ยเฮ้ย
นะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
Crucifix ไม่ ไม่เอาเลยเหรอ
เฮ้ย พี่พี่ไกด์ครับเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วคือ
ไม่ไม่กดอีเวนต์กดอีเวนต์หรือเปล่าวะไม่รู้ไม่รู้
ใช่ใช่โกเดเวงโกเดเวงโกเดเวง
เอาเลยพี่ไก่กลับมาแล้วพี่พี่ไก่ไปแล้ว Demon เลยเหรอพี่
Demon เลยเหรอ
เดมอน
โอ้ อุ้ย
เดมอนคือยังไงอะพี่
ชื่อเสียงเลื่องลือของ Demon คือมัน hunt ทุกคนไม่สนว่าลูกใครอะ
ใช่ Are you here
อะใครเหี้ยอะไรนะ
Are you here ถามเขาว่าเขาอยู่นี่อุ้ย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 คว้างสมุดใส่โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ มีใครเอาไฟฉาย
ตอนนี้ฝนตก
ยู วีไปแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
พี่ยังไม่ได้เอาไป
ยู วี อยู่กับเราคนอันนึง
เอาไฟฉาย
มีมีมี
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาเดี๋ยวผมเอาเกลือไปแปะให้
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่ไม่เดี๋ยวปลาดุกเดี๋ยวเก็บจากแมวก็ได้อยู่
ไอ้เวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครมาเฮ้ยโอ้โห
อ้อ อ้ออ้ออ้อเฮ้ยพี่
ฮอ
เอาใครอ่ะ
ยู วี ส่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมมี
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย dot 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 dot
สองคนอ่ะ
พี่เอา ยู วี ส่องพื้นหน่อยพี่เอา ยู วี ส่องพื้นหน่อยด่วนเลย
พี่พี่มีกล้องเอา
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
ผมมันจะอ้อ
เฮ้ยทำไมมันโหด
อีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
รัวๆไม่ได้นะ
จังวะ เฮ้ยใครร้องไห้
เฮ้ยอันนี้ของจริง
เอา
เฮ้ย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 กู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  โอ้ตามกูตามกูอ่า
กูบอกว่าไงปลาดุกพี่บอกว่าไง
โอเคเก็บจากศพ <giggles>
วีกแล้ว วีกแล้ว พอรับจบ
ลงระเบียบ